ทุกคนคะวันนี้เรามากินผักกรอบกัน มาลองกระเจี๊ยบกันค่ะ โอเค มันหวานค่ะ มันหวานอร่อย ต่อไปกล้วยค่ะ ไม่กรอบเลย <laughs> ต่อไปถั่วฝักยาว ก็โอเคนะ ต่อไปกีวี แครอท แครอทดี น่าจะเผือกค่ะ เผือกอร่อย บีทรูท โอ้โอ้โอ้ฟันแตก <laughs> อันนี้น่าจะมะเขือยาวมั้ง เฮ้ยชอบมะเขือยาวอร่อยแต่ขมไปปลายทุกคน มันฝรั่ง ก็คือมันฝรั่ง <laughs> ฟักทอง อร่อยฟักทองดี และอันสุดท้ายเห็ดหอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อย